ถุงขนมแบบนี้กินแล้วอย่าฟ้าวทิ้งนะครับ แบบนี้ครับ มื้อนี้นายมงคลสิพาไปเฮ็ดอีหยัง ไปชมนำกันเลยครับ พอเฮาได้ถุงขนมแบบนี้แล้วบ่ครับ เฮาก็นำทรายครับ ทรายที่เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างนะครับ พี่น้อง ใส่ลงไปครับ นี่ อย่าใส่หลายนะครับ ใส่กะว่ามันหนักจักหน่อยนะครับ พอใส่ทรายเข้าไปแล้วนะพี่น้อง เฮาก็เกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้มันพอดีกันนะครับ ทางนี้จะเป็นไซส์นะครับ พอดีกัน คันมันหลายก็เอาออกเด้อพี่น้องนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ของเขาก็สิบ่หนักปานใด ไปชมวิธีการต่อไปเลยครับ ให้พี่น้องนำมาวัดเส้นนี้นะครับ นี่ เอาต่ำๆจักหน่อยก็ได้ครับ นี่ คันมันเกินขนาดใดพี่น้องก็หยิบไปนะครับ แล้วก็มานะครับ มาพับเข้าเด้อ นี่พับเข้านี่ครับ พับเข้าทั้งสองข้างนะครับ พับเข้านี่ครับ แล้วก็มาวัดเชิงใหม่ นี่ ขนาดนี้พอดีนะครับ พอเฮาได้แบบนี้แล้วนะครับ เฮาก็นำเทปกาวหรือว่ากระดาษกาวนะครับ แบบนี้เด้อพี่น้อง ชนิดแบบนี้ของเขาสิเหนียวอย่างคักเลยครับ มาติดเลยครับพี่น้อง ครับ ติดเลย ครับ พอเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่ครับพี่น้อง ประโยชน์เขาก็คือป้องกันน้ำดีดครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาขี่รถไปหน้าฝนนะครับ น้ำมันดีด ตัวนี้ก็ซ่อยได้ครับ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ช่วยในการสะท้อนแสงยามคืนครับพี่น้องนี่ อยู่ไกลปานใดของเขาก็เห็นครับ เพราะมันเหลื่อมพับๆพี่น้อง มันแต่นี่ก็เหลื่อมตาครับ ถ้าพี่น้องบ่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ ผมก็สินำสาระความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้มาฝากพี่น้องเป็นประจำทุกๆมื้อครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ